นอะ กูยังค้างอยู่เลย
เกม คิดถึงวัยเด็ก เดี๋ยวชวนให้อันหนึ่ง คนละเครื่องคนละเครื่องเออแหละไปไป หนูไปสำรวจ
มันมีแต่ด่านเดียวเหรอ
Sight.
เดี๋ยวก
หยิบเค้กมาดิ
ูมันหยิบไม่ได้กับเว้ยมันเป็นหุ่นยนต์อยู่ไม่ใช่เหรอ
หยิบได้เนี่ยเอาเค้กเนี่ยกูเจอชีสแล้วชีสอยู่ข้างบน
ชี้เชิงบนใช่ไหมเออเออเออเราดูข้างล่างให้แถวนี้มีอะไรไหม
ชีสอยู่ห้องครัวหนึ่ง
ชึบ โอเค
เฮ้ย สวนกัน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วห้องครัวเอาละ EXP มีช้อนอุ้ยมี EXP เก็บเค้กเก็บเค้ก นี่แน่ได้เค้กแล้ว
เออ เฮ้ยมีชีสอยู่ข้างบนสุดน่าจะมีอีกอันหนึ่ง
อันซ้ายสุดนี่คืออะไรวะเดี๋ยวไปดูซิ
เก็บเค้กให้ได้เก็บเค้กเร็ว
เก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่ นี่
เจอชีสข้างบนละ
อุ้ยนี่ออกมานอกบ้านขึ้นไปไม่ได้โอเคต้องไปทางนี้
ชีสเจอสาม
หรือเปล่าไม่มีโปรไม่มีไม่มีพึ่ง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 
แมวโปแมวโป
Move out and grab the cheese.
โอ้ย
โอ้ได้เวลน้อยเลย
ไปกระวุฒ ไปเอาของไปเอาของแล้ว
ไม่ไอช่องหนูตัวเล็กมันคือบวกอะไรวะปูน
เออว่ะหนูตัวเล็กกูก็ไม่รู้ว่ะ
ที่อยู่ตรงหลังเป่าแต่
ไปก็ไปเอาชีสไปเอาชีส หยอง เอ้ยจะตีมันกูจะตีมัน เอ้ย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  เออโง่ไป
ใส่ชีสอยู่ช่วยคุ้มกันกูหน่อย
ไหนไหนกระวุฒอยู่ไหนตัวนี้เหรอวะไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวกูคุ้มกันตัวนี้ก่อนคุ้มกันตัวนี้
ตัวบนขวาที่ใส่ชีสสีม่วงตัวสีม่วงกูอะ
ช่วยกัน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 ดึงดึงดึงดัดเข้าไปดัดเข้าไป
กูยัดอยู่กูยัดอยู่
ยัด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 ช่วยกันช่วยกันช่วยกันเออโหท่ายัดโคตรน่า
เอ้า
A teammate has slipped a wedge of cheese through.
รักอะไป เฮ้ยเพื่อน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 โดนกระวุฒเพื่อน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 
A teammate has been caught.
มาช่วยมาช่วยช่วยไป
ไหนวะไอ้ทอมไอ้ทอมอยู่ไหนวะทอมอยู่ไหนวะ
Help me!
กูช่วยเพื่อน
อุ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเออไปช่วยเองไปช่วยเอง
แต่กูกำลังเอาชีสได้ละ
A teammate has been tied to a rocket. Help me! Help me!
อืม อุ้ยช่วยมาโอ้โหโดนอีกคนเลย
เอาละกูว่าเกมจบแล้ว
อ๋อถ้าช่วยมันต้องไอ้นี่ด้วยนี่หว่าช่วยมันต้องมันกดเลยไม่ได้มันต้องกด กีปลาปลาปลานี่ไปใส่มันทีนึง
นี่ไงไหนบอกแมวไม่โหดนี่ไง
แล้ว ขัด โอ้ย
A teammate has been rescued from a rocket.
ขัด ขัดขืนขัดขืนออกแล้ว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 โอ้โห โอ้ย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 ยัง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 จ้า โง่ควายสัตว์ มาชีสมา ไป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  คุ้มกันคอยด้วย คุ้มกันกูด้วยคุ้มกันกูด้วยดันชีสดันชีสอุ้ยแมวมา
เฮ้ย
ไปแล้วนะดัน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 อุปทานอุปทานไหม จุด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 เวล5แล้ว ไอเป่าแต่นี่มันทำอะไรได้วะเดี๋ยวเป่าแต่นี่หิววะ
บวกความเร็วบวกความเร็ว
อ๋อโอเคโอเค ไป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 
แล้วมึงโอ้โห
A teammate has pushed
ล่อโคตรโหด
เรา
a wedge of
เลย
เป็นแผน นี้เหรอกวุฒ
cheese through. Help me!
เรียบร้อยผ่าน
Help me!
เดี๋ยวไปช่วยมัน
ใครโดนจับใครโดนจับไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยไปช่วยวิ่งไปช่วยเพื่อนเลย
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
Wall cat has appeared.
ไปพังกำแพงพังกำแพงเราชนะแล้ว
โอเคโอเคโอเค อุ้ย
อ๋อกูอยากขัดขืนกูต้องอยู่นิ่งๆอะดิ เออน่ะฆ่าข้ามเออน่ะฆ่าข้าม
อืม เอ้ยเอ้ยหลบฟึบ เออโง่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออมันใกล้พังแล้วมันใกล้พังแล้ว
พังแล้วเอ้ยเอ้ยถอยทอมอยู่ไหน ไม่แน่โอ้ยแอะแอะแอะเฮลเฮลเฮล เฮ้ยเราจับหมดเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กูโดนไปแล้วก็เข้าประตูไปดิ
โอ้ยโอ้โหโดนจับหมดเลย ไอหนูนั่นไม่เข้าประตูวะ
เออก็จบแล้วเนี่ย
เรียบร้อยชนะเออนะกูบอกแล้วเล่นเล่นเล่นหนูมันง่ายทอมเล่นทอม